ของชอบแหละดูออก ไหนลองแกะแบบไม่ใช้มือให้หน่อยดูหน่อยสิคะ เอาเม็ด
ไม่ไม่ไม่มี
อ๋อเม็ดไม่มีแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวดูอันที่เม็ดมีกัน
นี่ไงเม็ด
ไม่ใช่ค่ะนั่นส้มค่ะ
เม็ดขาวๆกินได้
อืมไม่ขาวๆกินได้เหรอลูก พ่อก็ไม่ค่อยกินลูก พ่อเลยไม่รู้ว่ากินได้ไหม แต่ไม่กิน
แต่ แต่ถ้าไม่ดำดำมันกินไม่ได้
ใช่เดี๋ยวมันไปโตในท้อง
ใช่
<laughs> โอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวต้นไม้งอกออกมาในท้อง
โอ้
ปีกโผนี่เก็เป็น
ถ้าต้นแตงโมงอกในท้องเราก็ไม่ต้องไปหาซื้อแตงโมดิลูก
ปอเคยเห็นก็น่าไปดูใน ยูทูบ มาปีโอบอกว่าถ้ากินเฮาอ่ะกินไม่เข้าไปต้นไม้จะออกงอกมาในท้อง
คุยอะไรกันจ๊ะ
อืม
โอ้ยฮะ
ระวังไม่ยังยังยังไม่หก
หกจริงๆไหม คุยกับแม่
อืม
คุยกับยาย
อัดวิดีโอไว้
ไอทีไม่เอาบอกไม่รู้เรื่องเป็นบ้าไหมพี่วะตอนนั้นที่เป็นงานของเขาอะ ที่จุ๋มถือมาหาพี่โต้งบอกเขาไม่รู้เรื่อง
อ๋อเรื่องนี้เหรอ
ไอเราน่ะทำได้แต่เราอยากให้เขาอะเป็นคนเป็นคนทำได้ไหมแล้วก็แบบมาสอนเราอย่างเงี้ยพี่เก่งใช่ไหมการการสแกนลายนิ้วมือเอ้ยคือเหมือนเอาง่ายๆปิ๊กมองว่าเหมือนอันเนี้ยเปิดเครื่องใหม่เนี่ย พี่ พี่เก่งถ้าพี่เก่งทำไม่เป็นสมมติถ้ามีแต่ปิ๊กพี่เก่งไม่ได้อยู่
อืม
พี่จะทำได้เหรอ ไอ้ทำที่พี่ เอส คิว แอล อะไรที่พี่ทำเนี่ยแต่เขาไม่เคยมา
อืม
support อะไรเราเลยอ่ะอันนี้อันนี้เราฟังบ่นให้ฟัง เสียงพี่เข้าไปในนี้ใช่ไหม
อืมหา ไม่เป็นไรนี่พี่อัดวิดีโอไว้ให้มาดูเลย จะได้จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่กับน้าปิ๊ก
ให้เอวาดู อืมเศร้าจังจะไปที่นี้แล้วเหรอ
นี่ไง อ๋อเดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะลาวันจันทร์วันหนึ่งเพราะพี่ไปสมัครเรียนเลยแล้วก็เริ่มเรียนที่หนึ่งเลย
เร็วเนาะ โรงเรียนเปิดเร็วจัง
ใช่
ค่าเทอมเท่าไหร่
ค่าเทอมหมื่นเจ็ดรวมทุกอย่างหมดละแต่ค่ารถรับส่งอีกพันห้าต่อเดือน
หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดนี่เป็นระดับแบบ เอกชนหรูเลยนะ
ก็เอกชนนี่
เท่าเท่ากับสารสารศาสตร์เลยเนาะสารศาสตร์ก็หมื่นเจ็ด
ก็ อันนี้เอกชน มันมันเป็นอนุบาลนะมันจะแพงมันจะดูแลตัวเองไม่ได้
เออเออมันยังแล้วยังเบิกไม่ได้
มันจะเบิกได้ประมาณสองพันกว่าบาทต่อเทอม
เบิกได้ยัง ก็ยังดี
ก็จะเบิกได้สองพันเจ็ดก็ยังดี
แต่ว่าอันนี้เขาจะมารับมาส่งกี่โมง
มารับแปดโมงครึ่งมาส่งถึงประมาณสี่โมงกว่า
แต่คนละฝากเลยเพราะว่าพี่อยู่ฝากโน้นพี่ต้องย้ายหอไปอยู่ฝั่งนี้ไหม
คนละฝั่ง ใช่ ไม่เออไม่พี่ก็อยู่หอเดี๋ยวหาหอถูกๆลงถ้าพี่ไปอยู่
เออย้ายมาอยู่ย้ายหอมาอยู่ฝั่งเรวดีไง
โอ้มันก็ต้องขับรถข้ามมาเดี๋ยวก็ต้องมารับอยู่ดี
ไม่อันนี้อยู่เรวดีไม่ใช่เนี่ยโรงเรียน
ไม่นี่พี่อยู่ฝั่งหลังกระทรวงเลย
เออโรงเรียนอยู่ไหน
โรงเรียนอยู่ฝั่งเรวดี
นั่นเด็ทำไมไม่มาย้ายมาอยู่ฝั่งเรวดีข้างโรงเรียน
ก็ ก็ถ้ารับมาเสร็จก็ต้องมาทำงานต่ออยู่ไงเพราะว่าบัญชีไม่เคยเลิกเร็ว แฟนพี่ไม่เคยเลิกเร็วเลย
อืม แต่ฝั่งเรวดีหอเยอะของกินเยอะ
แต่แคบมาก
ถูก แต่มันแคบจริง
รถยนต์แทบเข้าแทบไม่ได้เลยติ๊กไม่มีที่จอดพี่แค่ไปดูซอยเรวดีเนี่ย
ต้องแบบ
นี่จะเข้าแค่โรงเรียนนะยังไม่มีที่กลับรถเลย
แล้วโรงเรียนเออแล้วแล้วไอ้ที่พี่บอกว่าอยู่หอเก่าเนี่ยมีที่จอดไหม
ไม่มี
นั่นดิ
เดี๋ยวพี่จะไปดูที่ใหม่สองพันกว่าบาทไงมีแอร์ด้วยสองพันห้าไปคอนโดคอนโดตรงสิบสามเหรียญ
เยี่ยม แหละ
แล้วก็ที่จอดรถคงจอดแถวไหลทางเอา รักที่สุดนะ พ่อรักน้องที่สุดเลยนะลูกนะ
ดี
พ่อกับลูกสาว รักกันมาก เหมือนกันมาก ไม่กินค่ะให้ลูกสาวกิน
พี่เก่งเอาหนังสือไปเดินไปจะโทรหาเขา